ยิงคนก่อนไปยิงคนก่อน
โอเคเริ่มกลับมาเรื่อยแล้วมัน
อุ้ยอุ้ยคนยิงกู ลื่นแล้วลื่นแล้วหนีล้มไปหนึ่ง ขอโทษคนดูนะฮะภาพมืดผมก็มืดเหมือนกัน
เก็บได้แต่ลูกซอง
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวไอ้สองตัวเลย เอากูไปช่วยมันยิงบอททำไม เออเคตัวเออนั่นแหละ บอทหรือเปล่าวะนะ
กระตุกตกตกกระตุกกระตุก
บอทบอทบอทกระตุกเหมือนกันเมื่อกี้
ว่าแล้ว
ดูดิดูตัวมันเอียงดิมันคนละองศากับซีซั่นที่ผ่านๆมาเลย
เออนี่มันเกมครับ
ล้มครับผมล้มครับผมโอ้โหปืนโอ้
เออ
โอ้โหคนรักเลย
บอสตี้แล้วตอนนี้
โอ้โห ใครน่ะอยู่ในน้ำนะ เห็นได้เห็นแล้ว นี่ ไปไหนไปไหน ยังไงเห็นแล้ว เออเป็นไงเป็นไงปืนใหม่ ปืนใหม่
มาพี่
เปิดบอลตี้ก่อนเลย มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ ต้ม ต้ม ไปไหนอีกแล้ว วันนี้ก่อนให้กูยิงก่อน มันวิ่งหนีกูว่ะ เฮ้ยอย่าหนีดิ
อย่ายิงรถผมพี่อย่ายิงรถผม รถผมพี่รถผม
ต้ม ไอ้กระตุก ต้มวู้ฮู้
ใช่
เป็นไงกระตุกกูก็เล่นได้เพราะกูผ่านมาแล้วสมัยคอมกากๆ แต่ไม่ใช่เกมนี้เกมอื่น
พี่อย่ายิงรถผมพี่ไม่พี่ พี่อย่าทำผม
ยิงรถ
จิมไม่เคยเป็นสำหรับผม
เลย
นี่แน่ มีคนอีกมีคนอีกมีคนอีกกำลังไปกำลังไปหวัดดี แม็กหมดนี่ไงนี่ไงโอ้เสียงปืนโคตรดีครับคุณผู้ชม โอ้ โคตรเลิฟว่ะมีคนนี่ไง ไปไหนไปไหนไปไหนโอ้ยิงมั่วก็ตายอ๋อ นี่ไงนี่ไงหวัดดี ยูยูจี ไปชูเพื่อนเร็ว ไปชูเพื่อนนี่ ไม่ยอมไปชูตายซะมึง
อ้ากระตุกอะไรเนี่ยหมดอารมณ์เลยอ่ะโอ้
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ เฮ้ยโดนด้วยว่ะนี่ไงนี่ไง ว้ากูหลอย โทษทีว่ะไอ้น้อง หูยแรงแรงถีบมันโอ้โหมันมือมากเลยคนดูเวลากดเมาส์ลง
โอ้มีคนข้าง
หลัง
นี่ไงตีน
หน้าพี่
หลังตรงนั้นนะเนี่ย
นี่ไงตีนตีน
ผมบอกอยู่ผมเล่นอยู่เล่นกับผม
ไม่มีใครบอกเลยล้มสองโอ้โหตกใจ
พี่เพิ่งพี่เพิ่งได้ยินผมเหรอผมบอกอยู่ว่าเล่นกันตรงนี้อยู่
โอ้ยเชย โป๊ะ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 มีตัวมีตัว ตัวเสือกอยู่ไหนตัวเสือก มีตัวเสือกไหมมีตัวเสือกไหม
ไหนมามันตรงไหน
เฮ้ยคน นั่นน่ะเดี๋ยวดูในแมปกูกำลังยิงคนอยู่เป็นหนึ่ง ตายไอสัตว์สมสม
นอน
ไอ้คนคน มาตีกูเล่นด้วย กูเล่นด้วยกูเล่นด้วยไปไหนเออ ใจเย็นกูขอแย่งหน่อย เออกูได้เป็นไงล่ะ <laughs> โดนลูกย้อยเข้าไป
หมดดี
ยังจะไปยิงอีกนี่แน่ล้มอีกตัวเป็นไง
ได้เป็นโตเป็นโตเป็นโตไหน
งงไปดิงงไป
น้ำแตกแตก
อย่าลืมนะครับกด subscribe เข้ามากันด้วยนะครับสำหรับช่องกระทืบเกมหัวหัวสะบานหัวสะบานโอเคล้ม โอ้เชี่ย
นิ้ว
มึงกี่ตีวันเนี้ยโอ้
ใครทำมือปืน อ่า เยอะมาก
เออล้มหนึ่ง
ก็เป็นอะไรด้วย
อีกตัว
เอาพี่แมนอยู่นี่ ชอบทำ
โอ้ชิตไม่ทันโอ้ เหลือตัวเดียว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 
นี่เจอแล้ว
วู้ไล่ตามมัน <laughs> เออ นั่นแหละ
โอ้ย
ยอดเยี่ยม มันวิ่งมาหาไอ้เคแล้วนิวกำลังซับเคอย่าเพิ่งตายเคอย่าเพิ่งตาย
เอาตกเขาตกเขา
เอาเลยเออเอาเลยเออ
เขา
ปู้มีลูกซองโชคดีเอ้ย
เขาโทษที
โอ้ย ได้ไหมเคซับเคซับ
เอาขึ้นอีกติดเขาอีก
มันกำลังลุมนิ้วมันกำลังลุมนิ้ว ลงมาเลยเคลงมาน้ำลงมาน้ำเออ
ว้าติด
<laughs> เอาดูซิพวกมึงจะตายวงไหมข้างบนนะดูซิพวกมึงจะตายวงไหม
เข้าวงก่อน
ดูจัดเดี๋ยวเราไปดูมุมมุมเคฟเอาเคไม่ยอมลงเออผลักโอ้ได้หนึ่งครับเคได้หนึ่งเคได้หนึ่ง เคลงแล้วแต่น่าจะว่ายไม่ทัน ชึบ ชึบ ทันไหมโอ้โหวงเร็วสัตว์
อ้า
<laughs> วงโคตรเร็วไอเชี่ยนั่นก็ว่ายอยู่ในน้ำนิวนิวตัวหนึ่งอยู่ในน้ำข้างหน้าเคข้างหน้าเค
โอ้ย
ทันเอ้ย โอ้โหสอง เคยิงยิงยิงเคยิงยิง เออเอาตายอ่าอีกนิดเดียวเฮ้ย
อ้า พันไอ้เหี้ยไอ้วงแม่งเร็วจัด
โอเคถือว่าทำเต็มที่แล้วถือว่าทำเต็มที่แล้ว โอเคครับตอนนี้หน้าที่ของเคได้หมดลงแล้วเหลือนิวครับจัดการได้ไหมจัดการได้ไหม
อ่าฝากเลยดิว
ทำได้ไหม ได้อยู่ฉันว่าได้ฉันว่าได้
ฝากของเจ้า
ยังไงก็ได้ เออ
เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยโอ้โหออฟฟิเบียนสดชื่นเลยเฮ้ยไอ้มนุษย์ต่างดาว
โอ้ชื่นใจ ผมขอเลือก skin น้องที่สวยที่สุด ที่ผมรักที่สุด
อะแถบล็อบบี้เหรอ
ใช่นี่คือ skin ตัวที่ผมรักที่สุดเจ้าหญิงเล็กซ่าของผม
โอเคได้เลย
เฮ้อบนหลังคา มาเลยยิงใครโดดลงมาโดดลงมาเออล้มว้าวชื่อยาวซะด้วยสัตว์อ่านไม่ออกด้วย
เดี๋ยวเวลาสู้แล้ว เอ่อ
ไปจ้ะ ว้า
อะไรอยู่เนี่ย
เปลี่ยนไปหนึ่งไปหนึ่งเออเออต้องอย่างนี้สิวะ
เออไม่ได้อีกไม่มีก๊าซ
วู้ เมื่อกี้มันไม่เปลี่ยนให้ผมแบบนี้ หาคนยังไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วอยู่บนเขาเอ้ยอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เออ
ว้ายชนกูทำไมโอ้ย เออใครได้ใครได้ใครได้เอาไอ้ท็อปได้
เออ รถติด
ปูปู ปูปูเป็นไงล่ะมันได้อีกแล้วกูไม่ช่วยมันยิงแล้ว ไอ้แหละไอ้แหละไอ้ไอ้ไอ้เอาไอ้ตัวเดิมนี่หว่าที่กูยิงล้มแม่เพื่อนชุบนี่เองใจเย็นท็อป
เออ
แป๊บนึงท็อป
ไปละเออ
ฉันรู้ว่ามีอีกตัวฉันรู้แป๊บนึงใจเย็น อย่างน้อยขอไอ้นี่หน่อย มาแล้ว
นะ
โอ้ shit เปลี่ยนอาวุธเออ
หน่วยกองกำลัง สนับสนุนกำลังไปแล้ว
โอ้ วิ่งชนตูม reload เสร็จยิงต่อ ไปได้แล้วดีกู
เออไอ้เบอร์หนึ่งโล
เออ
เอาตี้เยี่ยม
บางทีเราก็ไม่ต้องเล็งนะฮะโอเค ไปเก็บท็อปกำลังไปอ้าวบังโชเก็บดีมากบังโชนายเก่งว่ะมือถือ มาได้เวลาของพวกมึงแล้วล่ะเออ ตีนี้ตีนี้เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยมันมันยิงกับบิกตี้อยู่มันยิงกับบิกตี้อยู่
นารากะมาแล้วนารากะ
เออมันเหมือนจริงนะ map ตรงนี้ยิ่งเหมือน
ฮ่า
อีกตัวอีกตัวอีกตัว เขียวๆกระโดดย่อยๆไม่ตายสักทีไอ้ฉัดเอ้ยเฮีย เฮ้ยนึกว่าอีกตัว โอ้โหยนี่ไง หวัดดีจ้ะ
อ่า
วู้ฮู้
โอ้โหมัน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 โอ้โหหมดเลยเออ
อ้า มา นี่เป็นไงนี่ปัดทิ้งด้วย เจอบาเลต้ากูนี่ <laughs> ไม่ชีพแล้วตัวเดียว หวัดดี ไปไหน
วันดีวัน
เฮ้ยใจเย็นจะเอามาทุบกูเลยเหรอ คิดว่ากูไม่เก่งเหรอดี เฮ้ยอ๋อ
นี้มีโล่บอกคน
โอ้ shit มาดิยิงมันเออเฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว ตัว มันยิงมาปะโชล้มมันยิงมันยิงมาปะโชล้ม มาดิ ยิงกูยิงกูกูยิงกันให้เออ
สวย
วู้ฮู้ มาดิ Come on
อ้าวไม่น่าเลย
แม่งเอ้ย มึงกระโดดเป็นด้วยแล้วเนี่ย โอ้แม่งไงเลือดน้อยกว่าเออ
ประดึกประดึกประดึก
โอ้
ยิงมันมาปะโชเออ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 เฮ้ยแม่งมึงแม่งตัวลับว่ะอาวุธลับของทีมมาไงวะเนี่ยกูนึกว่าตายไปแล้ว <laughs> มาปะโชฝั่งนู้น
หลัง กูโดน อยู่นู้นล่ะ
ดีนะกูมีโล่อยู่ในน้ำปะหรืออยู่ไหนไม่รู้อะ
อะไรไอ้โดโล
ในน้ำแน่เลยในน้ำแน่เลยในน้ำปะ
เนี่ยเหรอ นี่นี่
ใช่ปะนี่ไงอยู่อยู่ตรงหินตรงหินตรงหิน เลือดกูยิงน้อยอยู่แม่งเอ้ย เออ
อ้าวชนะที่หนึ่ง
กูโดนรัดป่าวะ
เออ
วู้ โอ้ กูคิดว่าจะแพ้
เกิดอะไรขึ้นทำไมเราได้ชนะ
โอ้โหตานี้ โคตรมัน
ไม่รู้รู้แค่ไอ้ไดมันจะเล่นด้วย
อีกตา อะไรครับนั่น
มีคนลงกับเราศพหนึ่งเคเตรียมตัว
ไอ้หน้าผมเลย
ขึ้นไปเอากูทำไมไม่ขึ้น
โอ้โหพี่ตีหนึ่งลงหาผม
เก็บโป๊ะ
ปีนปีนเออเออวู้ฮู
อ่ะ
เออ้
เป็นไงล่ะ
เกือบเกือบ
รู้จักคามิกาเซ่เปล่าคนญี่ปุ่นนี่ เห็นละมันกำลังเข้าข้างหลังโอ้ยต้นไม้เยอะเว้ยไอ้เหี้ย
หลังคามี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 
ล้มหนึ่ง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  หลังคาหลังคาหลังคาลงมาแล้วหลังคาลงมาแล้วจะไปชุบเพื่อนหรอ
หลังคามี
เออ ว้าว โอ้ยโอ้ลืมไปเป็น sniper แม่งทำไมกระสุนไม่ออกกูว่าละ นี่แหละครับข้อเสียของการใช้สกอร์เปลี่ยนปืน ควรกดตัวเลขเอานะฮะ
ไม่
โอ้ยผมนึกว่าผมใช้เลขสามเนี่ยแล้วผมไปเล็งคลิกขวายิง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 
หายแล้วเข้าไม่ได้อีก
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่
มาชุบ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 เจอคนไม่น่าว้าว
โอ
มีบ้านน่าสง้สัยหนึ่งหลังเฮ้ยมันอยู่นี่จริงด้วยโอ้
ย
shit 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 เปลี่ยนปืนเออวู้ฮู้
ไม่นะ
เฮ้ยอีกตัวอีกตัว ตรงนั้นเคเคตรงนั้น
ชิบหายละ
ชักปืนให้ทันชักปืนให้ทัน กระโดดหลบกระโดดหลบ
ไปรถความ
กำลังไปพี่ผมกำลังไป
หาย
โอ้นึกว่าจะ
แตกเอ้าไม่แตก ใจเย็นแล้วมันลุมกูไอเคไปไหนวะเนี่ยเออชัดมันเลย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 เออทำไมมันต้องลุมกูกูไม่เข้าใจพวกนี้เฮ้ยอีกตัวเคจัดการให้
อยู่ ลิง ลิง
เนี่ย เอส เอ็ม จี ไม่โคตรดี แค่ผมไม่ได้อ่าล็อกล็อกมือ
โอ้โห แตก
ผมลืมล็อกข้อมือเมื่อกี้
หน่วยกู้ชีพกำลัง
ได้
กลาง
ไป
เฮ้ยอีกตัว
ตัวเลย
นั่งสิลูกเออเปลี่ยนปืน
โอ้ยกระสุน
เอออีก
อ้
ไม่มี
ตัวอีกตัวอีกตัว
าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยท็อปอุ้ยใครยิงใครยิงไอเค
อ่ะน้ำมันหมดเลยชิบหายแล้ว
มาเลย Come on bitch วู้ ต้องใช้ไอ้ลูกซองที่มันยิงรัวเฮ้ยอีกตัวเห็นแล้ว
ตามมาผมก่อนดิ
ล้ม
ตีหนึ่งเลยครับพี่
มันมีโอ้
ปล่อยปล่อยปล่อยแม่งยิงกันปล่อยแม่งยิงกันชุบชุบไหนก่อนแป๊บนึงไหนจะได้ขึ้นมาช่วยเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจบสองชั่วโมงแล้วเราจะไปแวะเลโก้สักหน่อย
มันจะหน้ามืดตามัว ไหมอัดแม่งเลย
ตู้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 ฆ่าแม่งเลยได้
ใช่
นั่งลงสุดไม่มี
ทางซ้ายไหนทางซ้ายทางซ้าย
พี่เคพี่เคซ้าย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 พี่เคพี่เค
ซ้ายซ้ายไหน นายขับไปรับท็อปได้ไหมเดี๋ยวฉันชุบแถวนี้
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เออเรียบร้อย
รถหมดรถรถ
รู้จักอารากาบอยเปล่า
รถไอ้นี่หมดแล้วอะน้ำมันหมดแล้วอะ
โอเคเดี๋ยวหารถคันใหม่หารถคันใหม่
อารากาบอย
มีอีกตัวยิงอยู่บนเนินไหนไหนบนเนินบนเนินมามามากูลงมาหาเลยมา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 
มาแล้ว
ยิงโง่นักนี่แน่
โอ้ย
เอาพี่เคพี่เค
โง่นักเขายิงกัน
หายแล้ว
พี่เค
แบบนี้หนู
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
อารากาบอยมาแล้วพี่
ยิงทีละชุดยิงทีละชุดเป็นไงยิงทีละชุดเป็นไง มาเหลือยี่สิบเอ็ดนัดกูจะเอามึงกูจะเอามึงมาวู้อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ย เหี้ยละเออรถ
มามามาโอ้ยกระสุนหมด เอ
กินกันไปก่อน
อ วู้สิบสามตัวไอ้เหี้ยกูฆ่าอะไรวะเนี่ยสิบสี่โอ้ my god หมดแล้วแม็กกูขอปืนหน่อย
โอ้โหพี่กราฟพี่กราฟซัดไปสิบหกคิวเลยว่ะ
โอ้สิบหกคิว
อะไรอีกนะ
มาแล้วค่ะบอย
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วฆ่ามัน
แก้กราฟิกเราเนี่ย
เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวข้างบนอีกเหรอเดี๋ยวไปจัดการให้ไม่ดีนะมีมุมดีนะมีมุมมาดิมาดิมาดิ
มา
เด้อแบบเด้อ
เออ วู้
อือวิ่ง
ไหนอีกตัวขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมเออ
เอออย่างเดียว
ใครบอกให้มึงขึ้นมา
อุ้ยหัวโยก
มาดิไอ้ชัด เดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบโหย่งพ่วงนงเลยนะไอ้สัตว์
เออเออ พบข้าศึกพบข้าศึก
มันมันสวนมันสวนมันมีตัวสวน ใครสวนกูไม่รู้ โดนโดนโดนหมายถึงมันนะ
อ้าวชิ
พี่พี่ระวัง
โดนกูมันโดนกู
บหาย
ระวังหัวพี่แตกนะ
ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอไอตัวที่เล็งพี่อะมันเห็นพี่เราอะ
ได้เลยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ข้าข้าศึก
เคจัดการมัน
ข้าศึกตายแล้ว
เยี่ยมมากตายสอง มีอีกไหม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 เออยี่สิบเอ็ด
แตกสอง
twenty one twenty one เมื่อกี้ผมทำสถิติใหม่สำเร็จนะฮะยี่สิบเอ็ด
<laughs>
kill
ไม่มีคนเลยอะ
เออ bot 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 แล้ว bot มันยิงใครถ้าไม่มีคนตายแล้วนี่ไงคนคนอยู่ในบ้านคนอยู่ในบ้าน ต้มล้มวู้ฮู้นัดเดียวเว้ย เฮ้ยข้างนี้เอา bot นี่
ตาย
ตัวมันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไปพี่กราฟได้หนึ่งคิวแล้วพี่กราฟตายเลย
มาดิมาดิเออล้มสองล้มสองล้มสองอีกตัวปะเนี่ยอ๋อ bot อันนี้ bot แน่เลยยิงกูไม่โดนเนี่ย เออ
มีตัวมีตัวมีตัวข้างบน
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอือหือปังตายแม่งไอ้ระเบิดว่าละ มาดิ come on
ระเบิดไฟ
โอ้ย เฮ้ยยา มึงยิง bot ทำไมยิง bot ทำไมนี่ วู้ ไหนบอกจะรีบตาย <laughs> เก็บสมดตี้เลย นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว reload ช้าจังไอ้เหี้ย
เฮ้
ขอขโมยแล้วกันนะครับของชิ้นนี้
ไอพี่พี่เอาไอตัวนั้นก่อนตัวชิบหายละโอ้โห
เอาเลยเอาเลย
นี่ไง
อุตส่าห์แต่งปืนมาแต่งปืนมาขอหน่อยเออล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งอีกตัวอยู่มุมนู้นมุมนั้นมุมนั้น
โรตี้ ตัวไปร้อยสิบ
มาละมาละมาละเออโดนโดนดีเอากูลงหน่อยเออขอบใจ
มันไม่สามารถเอาพี่ลงได้
มันยิงหำกูเมื่อกี้
ไม่
ขึ้นไม่ได้หรอพี่
มันโดดว่ะเอาปืนหนึ่งกาดยิงให้มันตกใจเล่น
มันโดดว่ะ ตกลงตายใช่เนี่ย
ตายซะมึงโดดไปไกลขนาดนั้นไม่น่ารอดละตายแล้วฮะมัน
ตกลงตายเนี่ย
เราชนะไหมไม่ชนะ เอ้ยปืนหนึ่งกาดเลยยิงกาดยังไงก็โดน
ไปเลย
เออเป็นไง วู้
เออ
ผมเป็นเขาเรียกว่า mindset นะฮะก็คือคนคอยบงการ <laughs> มาดิ come on ไป แล้วมายืนให้กูยิงเพื่อมีตัวลงข้างหลังไปอะไรอีกตัวไปอะไรอีกตัว
แฮ่
มึงอาจจะไม่เจอรักแร้ตอนนี้คือ
ยังไงอีกตัว
ไปยิง
รักแร้ที่กูจะให้มึง
โอ้ไม่ตายว่ะเฮ้ยมีตัวเฮ้ยเฮ้ยเพียบเลยเฮ้ยกระสุนไม่พอเฮ้ยทุกคนเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยโดดหนีจังเลยเฮ้ยนี่เนี่ย
ไปยิงกันเด็ก เด็กน้อย เขา เออเขาเขาเราต้องการกองสนับสนุนเนี่ยเราเนี่ยเราต้องควรไปช่วยเขา
ต้องการกระสุนน่ะ อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง นี่ไงมันได้ปืนละ อ๋อนี่อันนี้อีกตัว โอเค เท่จัดเดี๋ยวแล้วใครพาเอากิฟแบบนี้ไปแต่งลูกซอง ไป <laughs> ไปใส่ตรงชัก
เอ้ยศัตรูศัตรูข้างหน้าศัตรูข้างหน้า
เอาเลย
ยิงไม่โดนเลยวะเออ
ปุ้ง ไปไหนแล้ว
อ้าว
สองตัว ยืนนิ่งๆเหมือนเดิม เออ ตัวเปล่ามีตัวเปล่า
โอเค
ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า
ไม่มีแล้วล่ะ จับหำพี่หน่อยจับหำพี่หน่อยเยอะมาก
นายนี่มันนายมันชอบบู๊ไงนะ
เขาบ่ได้เสือนเฮา มีตัวมีตัวซัดกูมีตัวซัดขวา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 เนินขวาเนินขวา
ราชาบู
กำลังกำลังลงไปกำลังลงไป
ดีมากขับใจขับใจ ซัดซัดตัวนี้เลยมันใกล้ใกล้ตายแล้วเค
ไม่ต้องห่วง
โอเคฉันซัดล้มแล้วมีโอ้ยสองตัวข้างล่างตีนกูเลย นี่
ถ้าหวังถ้าเอากระสุนก่อน
วู้อีกตัวอีกตัวอยู่นู่นอยู่นั่น โอ้ยกระสุนหมดไอ้เชี่ย ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย มาขอบใจจ้ะอีกตัวอยู่นั่นอีกตัวอยู่นั่นมันจะหนีมันหนีมันหนีเออฆ่ามัน
ไปเลย
มันไปยิงอีกตัวเออมันมันมันจะไปยิงท็อปนี่หว่ายิงกูไม่โดนเหรอขอขอสักตัวได้ไหมนี่แน่
โอ้ยชืบ กินน้ำปลาปาเช่
โอ้ยกระสุนจะหมดให้พวกมันขึ้นมาหาดีกว่า ท็อปจัดการสินะยิงมันยิงกูไม่โดนเลย
โดนละโดนน้อย
เออจบ
อ่า
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฆ่าไอ้ตัวที่
รถมันแรงมากคนดู นี่หนึ่งตัวสองตัว
อืม
อะไรไอ้หนู งงดิงงดิงงงงงงดิงงกูก็งงกระสุนกูหมดไอ้สัตว์
คือ
นี่ เออ
ไปเลยคุณพ่อ
เป็นไงเก็บสาม
เฮ้ยพี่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 ลามาวะเนี่ยพี่พี่น่ะ
ฮะอะไรนะ
ลามะตีมันแล้วมันได้ของแล้วลามะ
เอาดิเอาดิ
ไม่
ไอแค่อยู่โซมัดหูบอเออ
ฮะ
ไหนล่ะเออ
ครับ
เออ
ลาปาโชตายแล้วเออ
เออ เออ
ชุบได้ไหม
เออ
โดนเลย
เออ จบ โดนหัวแตก เดี๋ยวนะ เออ
อ้าชนแม่งเลยตายโอเค
แต่นายไม่ได้คิวเออ นี่แหละไหนวะ
เฮ้ย
มึง reload ช้าจังปืนกูเออเออสามนัดแตกจบ ปกติเนี่ยเราจะเจอพวกทีมโหดๆแบบนี้ต้องช่วงประมาณหลังสามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะอันนี้เพิ่งสองทุ่มสี่ห้าแม่งเริ่มมากันแล้ว
หักโกหัก มันปาระเบิดใส่โอ้ปาระเบิดจุ๊บจุ๊บ
อยู่ไหนแล้ว เออ
ยิงมันยิงมันสวย
คนเยอะมากกำลังช่วยท็อปกำลังช่วยท็อปโอเค
หน้าท็อปหน้าท็อปกลาง
ไซโก้พิกโกโลเฮ้ยซ้ายเข้าโอเคฝากซ้ายหน่อยอ้าต้ม
เออ เรียกไม่ได้
หนีนี่หนี
ทางขวาก็ดี
ปู้โอ้โหกลางอากาศไอ้เย้ย เสียงใครเฮ้ยมันอยู่กับกู
เฮ้ยชิบหายแล้ว
กูบอกว่าอย่าเพิ่งไปแต่มันเสือกมาหากูนี่นะ จุ๊บมันบอกว่ากูไม่ได้มามึงมาหากูเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี เออเอ้ยไม่ตายสักทีโอเค มาถึงเวลาของมึงเอ้ยเฮียมันมีเพื่อนโอ้ยไอปลา
เออ
ปลาเจลามันดึงเพื่อนขึ้นมันทุบกู เออ บีไดคอมพิวเตอร์
พี่พี่
เนี่ย
พี่จะไม่มีวันตาย
ใช่ไหมวะ
เรียกเทพมังกรให้พี่มาไวโชตาย
กูกลับมาแล้วแต่ไม่รู้กูตายตรงไหนเมื่อกี้จะไปเอาปืนตัวเองเฮ้ยมาประโชตาย
เจ๊ไม่ทันอ่ะ
จะไม่เป็น
มีเสียงกูได้ยินกูได้ยิน
ด้านหน้าพี่
ปู้
เออ
<laughs> รู้จักคาบี้น้อยไป
ขับขับขับ พี่ขับขับเอาขวาขับเอาขวา
ได้เลย
วงบีบแล้ว
เดี๋ยววนวนรอบวงเล่น
เฮ้ยวงขึ้นพอดีเลยพี่เปิดทุบได้ได้
โอเคลงลง โอเคไม่ไม่พี่ พี่ทำทำไปพี่โอเค
โอเค
นี่แหละ
มุมนี้น่ากลัวสุดเสียง
เดี๋ยวโดน โอ้โหสโคปเดียวกัน
เฮ้ยพวกมันตายวงปะเนี่ย
ไม่มันเหลือตัวเดียวบอบ
ชาวไซย่า
นั่นสิ
มันเหลือตัวเดียว
ตัวซ้ายตัวซ้าย
บวกเลย
มันเหลือตัวเดียว
เออใส่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อน
ซ้าย
เห็นแล้ว
ปลา
ยอระเบิด
เห็นแล้วไอ้
ลงไป
ซ้ายยอ
ปลาปะเนี่ยไอ้ปลาจริง
ฆ่าเลย
ซ้ายยอระเบิด
ด้วยไอ้สัตว์ปลาระเบิดแบบนี้เอาไประเบิดกูเอาคืนไอ้สัตว์นี่
เอ้าชนะเฉย
นี่
เอ้า
มันปลาระเบิดใส่กูกูปลาคืนเลยจบ <laughs> วู้ฮู้
เอ้าชนะ
ชนะเฉยฮะ <laughs> เขาเรียกว่าชนะเฉย
เรดี้ป่ะ
เลดี้ก็ได้เลดี้ก็ได้
เฮ้ย โหพี่กาวได้สามคิว
ใช่ค่าน้อยไปหน่อย